สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เชิญนะคะสถานีของเราเปิดทุกสถานีแล้วแต่ท่านจะร่วมบุญนะคะ
วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมา อ่ากราบไหว้ขอพร หลวงปู่
ทำบุญตามกำลังศรัทธาของท่าน
ศักดิ์สิทธิ์ ที่วัดโกกากนะครับ หรือว่าหลวงพ่อโกกาก ศักดิ์สิทธิ์ อ่าแห่งจังหวัดสมุทรสาคร ตอนนี้ก็กำลัง ก่อสร้าง โบสถ์หลังใหม่หลังใหญ่นะครับ ฝั่งริม ทะเล บรรยากาศนะครับ วันนี้ก็มาร่วมทำบุญไหว้พระขอพรหลวงปู่กันได้นะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบครับท่านผู้ชมครับ พระอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่นี้ใหญ่มากๆนะครับ บรรยากาศโดยรอบ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็น ทะเล เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศกันเนาะ สำหรับท่านผู้ชมยังไม่เคยเห็นหลวงพ่อโกกาก
เชิญนะคะ ท่านใดยังไม่เคยผูกช่อฟ้าช่อเอกเลือกสีพระแพรถูกใจแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ
อ่าเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชม ไปดู เอกลักษณ์ของท่านนั้นก็
สิ่งนี้สิ่งเดียวที่เราเป็นผู้ลงมือทำนะคะเราเป็นผู้ลงมือทำเองแรกกับมือเรานะคะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตท่านเลยค่ะการผูกช่อฟ้านะคะช่อเอกของโบสถ์หลังใหม่หลังใหญ่แห่งนี้จะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของท่านนะคะ
จะ นั่ง ใส่ แว่นตาดำนะครับ นะครับ
เดี๋ยวเราอัญเชิญไว้ด้านบนแล้วท่านไม่มีโอกาสแล้วนะคะ วันนี้เป็นโอกาสดีของท่านเชิญเลยค่ะ
นี่
วันนี้ถือว่าท่านโชคดีนะคะมากราบขอพรหลวงปู่
อ่าสำหรับท่านผู้ชมที่ เข้ามาเห็นหรือว่า
วันเกิด
กำลังรับชมอยู่ก็สามารถ
ปู่
ขอพรหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดโกกากแห่งนี้ได้นะครับ เอกลักษณ์ของท่านก็จะ นั่ง อ่า ขัดสมาธิใส่แว่นดำนะครับ เอกลักษณ์ของท่าน ตอนนี้ใครผ่านไปผ่านมาจังหวัดสมุทรสาครก็สามารถมา ร่วมทำบุญกันได้นะครับ เพราะว่าที่วัดโกกากแห่งนี้ก็ กำลัง
ส่วนแผ่นทองที่เรามีให้ในพานนะคะ
ก่อสร้างพระอุโบสถ หลังใหม่นะครับ
ท่านสามารถนำไปติดลูกนิมิตได้เลยนะคะ
อ๋อ เป็น หลังที่ใหญ่มากๆนะครับ
เพราะว่าลูกนิมิตทั้งเก้าลูกความหมายดีทุกลูกนะคะท่านปิดทองก่อนได้เลยค่ะ
วิวข้างบนก็เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชม ไปชมนะครับเห็นว่าเปิดให้ขึ้นดูได้แล้ว
เราเปิดโอกาสให้ท่านปิดทองจนกว่าเราจะทำการฝังลูกนิมิตนะคะ
เดี๋ยวพาไปดู
ท่านปิดไปได้เรื่อยๆค่ะมาถึงแล้วนะคุณวัดโอกาสแล้วแวะสถานีบุญได้นะคะ
บรรยากาศ วิวสวยๆริมทะเล จังหวัดสมุทรสาครเนาะ
ทุกๆสถานี
น้องครับรองเท้าพี่อยู่นู่นพี่ใส่ไปไว้นู่น
ทำบุญตามกำลังศรัทธาของท่านนะคะ
เดี๋ยวเดินขึ้นทางนี้ก็ได้ครับ
แล้วแต่ท่านจะร่วมบุญส่วนกระเบื้องนี้เราตั้งราคาไว้เพราะเรามีต้นทุนนะนะคะกระเบื้องรูปไม้ของทางวัดโกกากเราต้องทำ
หา อะไรนะครับ อ่า ขึ้นเดี๋ยวพี่ไปเอารองเท้าก่อนครับ
กระเบื้องทุกแผ่นของเราตั้งราคาไว้ที่หนึ่งร้อยบาทท่านสามารถเขียนกี่ชื่อก็ได้กระเบื้องของเราจะไม่วนกลับมาเขียนใหม่มีชื่อนามสกุลท่านแล้วเราไม่ให้ใครเขียนซ้ำนะคะ
ท่านผู้ชมที่ ผ่านไปผ่านมาก็ อ่า ลองนะครับลองมาดูถ้าใครยังไม่เคยมา
ส่วนท่านใดมีความประสงค์จะไปเยี่ยมชมโบสถ์หลังใหม่ด้านบนท่านสามารถเดินตามบันไดพญานาคขึ้นไปได้เลยค่ะซ้ายขวาขึ้นได้สองด้านเลยนะคะ
อ่าวัดโกกากจังหวัด สมุทรสาครแห่งนี้ก็สามารถมาได้ครับ แต่ตอนนี้ก็พาท่านผู้ชม
ตอนนี้ก็เดินบริหารหัวใจกันก่อนนะคะ
มาดู วิว สวยๆ ที่วัดโกกากแห่งนี้
เดี๋ยววันไหน เราเปิดใช้งานได้แล้ว
อันนี้จะ พระอุโบสถหลังใหม่เนี่ย หรือว่าโบสถ์หลังใหม่หลังใหญ่แห่งนี้ก็จะอยู่ติด ริม ทะเลเลยนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศ งดใช้บริการชั่วคราวจนกว่าจะแล้วเสร็จ เดี๋ยวขึ้นไปดูวิวสวยๆข้างบนเนาะ อ๋อ น้องมี โอ้ ท่านผู้ชมครับ ข้างบนก็จะมีจุดชมวิว อืม เนี่ยครับท่านผู้ชม อ่ะ ตามมาเลยครับ สำหรับใครที่ เข้ามาให้การรับชมในคลิปนี้ต้องบอกว่าคุ้มมากๆครับ ที่ผมได้มีโอกาสได้ มา ถ่ายทำคลิปนี้แบบสวยๆ ที่วัดโกกากแห่งนี้ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปพร้อมๆกันเนาะ อืม วิวสวย วิวสวย ไป อ่ะ จับ ฮะ เดินไหวไหม
ไหว
เออ โอเค วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ อ่า ครบรอบ ห้าสิบ ปีของ แม่ค้าของศรีภรรยาครับ ก็เลยถือโอกาสมาทำบุญไหว้พระขอพรที่วัดโกกาก หลวงปู่ศักดิ์ศิทธิ์แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนตรงนู้นครับที่มองเห็นอยู่นั้นก็จะเป็น อ่า จุดชมวิวที่สวยงามมากๆครับ นี่ก็ถือว่า เอ่อ มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวได้ดู บรรยากาศ สวยๆข้างบนกัน โบสถ์หลังใหม่หลังใหญ่ ถือว่าใหญ่มากๆนะครับ ต้องใช้คำว่ามากๆเลย โอ้ย ดูวิวครับ อ่า อืม ท่านผู้ชมครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ท่านผู้ชมก็ อ่า ก็ตัดสินเอาเองนะครับ สำหรับผมนั้นผมมองดูว่าใหญ่แล้ว ถ้าแล้วเสร็จนี่จะสวยงามมากๆ ก็จะมี อ๋อ บันไดขึ้นไปอีก อีกชั้นบน เป็นด้านนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยว อันนี้เราก็จะขึ้นมาอยู่ที่ ชั้น ที่สอง ของโบสถ์เนาะ ดูวิว ดูวิวสวยๆ ทะเลสวยมาก โอ้ยนี่ครับท่านผู้ชมครับกำลังจะจุด เนี่ยครับสำหรับเอ่อผู้ที่มา ขอพรหรือว่าได้มาบนบานศาลกล่าวไว้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ อ่ะ เดี๋ยวดู ก็จะมาถวายประทัดกันนะครับนี่ผมมองดูว่าหลายหมื่นนัดเลยนะครับ ดูครับท่านผู้ชมเดี๋ยว เนี่ยครับ ผมมองดูว่าหลายหมื่นนัดนะครับท่านผู้ชม สำหรับผู้ที่มาขอพรและได้ดังสมใจก็จะมาถวายประทัดดังที่ ผู้ชมได้เห็นในขณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาดู อ่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะจุด เดี๋ยว ดูบรรยากาศไปพลางๆก่อน สำหรับวัดโกกกากแห่งนี้ก็ จากกทมมาก็น่าจะประมาณสักสามสิบกว่ากิโลเมตรนะครับ อ่า ทางสู่ลงใต้เนาะ ถือว่าสวยงามมากๆนะครับท่านผู้ชม ข้างบน นายพากันขึ้นไปข้างบนแล้วบ่ โอ้ โอ้ หลังจากพาท่านผู้ชมดูจุดประทัดถวายหลวงปู่แล้ว สรุปว่า หูอื้อครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูข้างบนแล้วกันนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน อืมท่านผู้ชมครับ โอ้ ตั้งแต่ผม ทำบุญไหว้พระมาแล้วก็พระอุโบสถนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าท่านผู้ชมวันนี้ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นแบบ เต็มๆและความสวยงามพร้อมๆกันกับผมนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ เพราะก่อนหน้านี้ที่ผมมาเนี่ยข้างบนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดขึ้นมาให้ได้ชมนะครับ โอ้ความอลังการนะครับท่านผู้ชม อ่าวันนี้ก็จะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับว่าสวยงามอลังการขนาดไหนสำหรับ งานแกะสลัก ของพระอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่แห่งนี้นะครับท่านผู้ชม อ่า สำหรับภาพ ที่ผ่าน หน้าจอนี้อาจจะ ไม่ชัดเจน หรือว่า สวยงามเท่ากับท่านผู้ชมได้มาเห็นกับตานะครับ ความสวยงามอลังการของไม้แกะสลัก ท่านผู้ชมมาดูได้นะครับ ที่พระอุโบสถ หลังใหม่ หลังใหญ่แห่งนี้ที่วัดโกกกาก โหท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับ หลวงปู่ วัดโกกากหรือหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์โกกาก เอกลักษณ์ของท่านนั้นก็จะนั่ง อ่าเป็นรูปนั่งขัดสมาธิแล้วก็ ใส่แว่นดำแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ แล้ววันนี้ท่านผู้ชมก็ได้มาเห็นได้ยนโฉม พระอุโบสถที่ ผมมองดูแล้วมาเห็นครั้งแรกที่ผมสัมผัสได้นี่คือแบบสวยงามแล้วก็อลังการมากๆครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพาดูข้างในนะครับ ท่านผู้ชมครับ ลองลองนึกภาพดูว่าถ้าแล้วเสร็จนะนะ ท่านผู้ชมว่าจะสวยงามขนาดไหนครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้สำหรับเท่าที่ผมเห็น ผมมองดูว่า หนึ่ง หนึ่งเดียวที่ว่าใหญ่แบบนี้แล้วก็งานแกะ สลัก อลังการแบบนี้ของพระอุโบสถเนี้ยผมว่าคงจะมีที่นี่ ที่เดียวนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้า ท่านผู้ชมไม่เชื่อลองมาดูด้วยสายตาตัวเองกันได้นะครับ ตอนนี้ก็ สำหรับด้านนอกนั้นก็จะ ท่านผู้ชมก็ จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในเนาะ ว่ากว้างขวางขนาดไหนครับท่านผู้ชมครับ ถ้าแล้วเสร็จนั้นท่านผู้ชมครับ ผ่านไปผ่านมาท่านผู้ชมจะไม่แวะไม่ได้แล้วนะครับ ใหญ่มากครับท่านผู้ชมครับ ใหญ่มากแล้วก็สวยงามมากๆอลังการมากๆครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ ผมได้ขึ้นมาตอนที่ยังไม่แล้วเสร็จเนาะ ผมก็ขอ กราบ ไหว้ก่อนละกันครับ เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ ได้ชม พระอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่ แห่งวัดโกกกากของจังหวัดสมุทรสาครแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็ผมก็ให้ท่านผู้ชม อ่า พอผมสำหรับผมนั้นผม เกินคำบรรยายของผมครับสำหรับความสวยงามความอลังการ ของพระอุโบสถ ที่วัดโกกกากแห่งนี้ ท่านผู้ชมก็ ดูภาพ ดูความสวยงาม แล้วก็อยากพาท่านผู้ชม ดูวิวชั้นบนของ พระอุโบสถเนาะพระ พระอุโบสถนั้นจะตั้งอยู่ บนสุดนะครับ วิวทะเล นะครับจะมองเห็น อันนี้ก็จะเป็นที่ยื่นออกออก ออกไปนิดนึง อ่ะ เนี่ยครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ มาได้นะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าอยากเห็น ภาพสวยๆ แบบนี้ ที่จังหวัดสมุทรสาครของเรา ความสวยงามดูดู ดูมุมไกลบ้างครับเมื่อกี้ถ่ายมุมใกล้ให้เห็นเนาะ ดูมุมไกลบ้างครับ อ่า โอเคนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับ อ่า คลิปนี้ ผมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ให้การรับชมแล้วก็สนับสนุน เพจของ samanthai หรือว่าขนมจีนปักษ์ใต้รสเด็ดพระรามสาม วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็น อย่างมากเลยนะครับ สำหรับผมวันนี้ ผมก็ขอจบทริปอีกทริปหนึ่งกับภาพสวยๆ ณ ที่วัดโกกาก หรือหลวงปู่โกกากแห่งนี้นะครับ ที่จังหวัดสมุทรสาคร ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ